กางเกงยีนรีวาย2ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 501 เหมือนกันนะครับแต่มีความแตกต่างนะครับตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีน 501 LVC นะครับกางเกงยีน 501 LVC ตัวนี้เป็นกางเกงยีน 501 Original มันแตกต่างกันยังไงนะครับ LVC เนี่ยพูดได้ว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสายการผลิตของ Levi's ที่ทำกางเกงยีนเป็นงาน Reproduct คือเอางานเก่ามาทำเป็นงานใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ให้ใกล้เคียงรูปแบบของงานเก่ามากที่สุดนะครับส่วน 501 Original แบบนี้นะครับก็คือเป็นงานยุคปัจจุบันที่ทำผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับบางท่านอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนะครับบางท่านเนี่ยถามผมมาว่าไอ้อย่างเจ้าตัว 501 Original เนี่ยเขาจะถามว่า 501 Original เนี่ยคือกางเกงยีนปีไหนนะครับพอถามกลับไปเขาก็เข้าใจว่าแบบเป็นแบบพวก LVC เนี่ยนะครับที่ผลิตแบบ 1937 1947 1955 อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับกางเกงยีนที่เป็นรุ่น Original เนี่ยก็คือกางเกงยีนที่ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับผลิตออกมาเรื่อยๆถ้าผลิตออกมานานแล้วแล้วยังมีอยู่เขาจะเรียกว่า dead stock นะครับ dead stock หรือถ้าเก่าเลยนะครับก็เป็นงานวินเทจไปเลยนะครับจะไม่ใช่เป็นงาน LVC ที่เป็นผลิตออกมาให้เหมือนแบบปี 1937 แบบนี้แบบตัวนี้หรือผลิตออกมาให้เหมือนปี 1947 หรือ 1955 แบบนี้นะครับพอจะเข้าใจไหมครับเพราะว่าอย่างต้นตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเป็น original คือผลิตออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าเป็น LVC นะครับก็คืองานที่ทำออกมาผลิตใหม่เอาของเก่ามาผลิตออกมาใหม่ให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดเราจะเรียกว่างาน LVC หรือ Reproduct นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้นะครับเป็น Levi's เหมือนกันแต่ว่าคนละแบบกันดีกว่านะครับคนละสายงานกันดีกว่านะครับสายงานปัจจุบันสายงานปกติกับสายงานพิเศษเอาแบบนี้ละกันนะครับท่านอาจจะได้เข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาผมตอบไปหรือถามมาจะได้ไม่งงกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าท่านถามมาผมก็งงผมตอบไปท่านก็งงนะครับอธิบายแบบนี้ดีกว่านะครับบางทีตอบไปแล้วท่านแบบว่าเอ้ยอะไรว่ามึงมาตอบแบบนี้ได้ยังไงขายกางเกงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ขออธิบายไว้ในคลิปนี้ละกันนะครับ